สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผม พุ่นญาติพี่รุ่นกำลังกินน้ำอยู่พุ่น เออมื้อนี้เฮาสิมาฮอดไสเฮามาหาเลาะโคกบ่เด้แต่เฮ็ดสามดอกก็กินบ่ เออ ตรงนี้ครับบรรยากาศในป่าครับ ครับผมนี่เฮ็ดนาเลครับเอ้ยมื้อนี้ มันหมานเด้อดอกไงดีไว้โคกนี่แหม มาห้วยแดงเด้อครับมื้อนี้นี่ครับ บานละครับ เมืองครับดอกเห็ดครับพุ่นน่ะ เอ้ยมื้อนี้มาในเด้อเหือ อืม อืมเอ้ย นี่ครับผม หางกันลงมาเออมื้อนี้คือครับ เก็บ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 อ่ะลุงผมเก็บ เก็บเลย สี่ดอกครับผมเนี่ย หน้าเหลี่ยจึ้งเครื่องอยู่ผู้ให้ครับผู้สาวปันสาวเหลวโลด ครับผมเมืองครับ น้ำตกห้วยแดงด้วยนี่ครับ เป็นตะมาเล่นน้ำดีเนาะ เมืองพระลานหินพุ่น พุ่นน่ะคนลงมา นี่ครับผมพออีกแล้วครับหมูหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ เออ ดอกนุ่มๆงามๆครับผมมึงนะครับ นี่ครับผมเห็ดกำลังเกิดครับ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับ เมืองครับปุ่น หน้าแหล่ กำลังเกิดอีกเป็นกีเป็นกีอยู่
นี่เห็ดนางแดดนี่นี่ดอกงามๆมึงเนี่ย
อืม เออเนี่ยงามเนาะ
นี่สองนี่สองดอกหนึ่ง
ปุ่น ตาดีคักใหญ่นี่เนี่ยไกลวันใดก็เห็น
เอ้ย เนี่ยแดดบักปื้ออยู่เนี่ย
เออ
ดอกงามๆหุ่น
เมืองปุ่นพ่อใหญ่องเราได้เนี่ย เฮ้ย อ้าพ่อใหญ่องได้งามแท้ เนี่ย นั่นดอกนึงอยู่ตารางกันเด้อ นี่ครับดอกอีหยังนี่ครับ งามดีเนี่ย ธรรมชาติในป่าด้วยครับ นี่ครับผมเออ เป็นย่ายล่ะ นี่ครับ มึงครับผมพุ่น ธรรมชาติเขาสร้างไว้มึงเนี่ย งามงาม นี่ครับเขามองใกล้ๆครับผมใต้หินด้วยนี่ครับ นะครับ ครับผมนี่เห็ดละโงกครับ บานเพอเวอร์หรือบานดอกเดียวกับเป็นเนาะ นี่ครับผมเห็ดนาแหลอีกครับ เออ ครับ
ไปใส่ห้องบ้านนี่
ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้ด้วยครับผม
เปิดตาแต่คลิป
อืม สวัสดีครับ
ไปอีกไม่ปู้